สวัสดี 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 วันนี้ที่มาพบกัน เธอกับฉัน พบกัน สวัสดี สวัสดี อ่ะ เด็กๆ คะ มาดูกันซิว่า ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนหน่วยอะไรนะ อ่ะ หน่วยในหลวงรัชกาลที่ 10 นั่นเองนะคะอ่ะเด็กๆลองพูดตามครูมุ่ยสิคะ หน่วยในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะ และยังเรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์ประจำพระองค์ท่านก็คือ ดอกไม้ประจำพระองค์ท่านนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาเรียนรู้กันอ่ะมาดูกันเลย
หลวงรัชกาลที่ 10 ค่ะ เอว่าแต่มีใครพอทราบไหมคะว่าประวัติของในหลวงรัชกาลที่ 10 มีอะไรคะ ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ พระราชประวัติของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะ พระองค์นะคะมีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ โดยชื่อเต็มของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะก็คือ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว อาจจะยาวเกินไปเด็กๆจำไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่เด็กๆสามารถเรียกชื่อหรือพระนามของในหลวงรัชกาลที่ 10 สั้นๆได้นะคะ ก็คือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ลองพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เก่งมากเลยค่ะ ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะ ทรงพระราชสมภพนะคะ เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พศ 2495 หรือเราเรียกเป็นภาษาของเรานะคะ ง่ายๆเลยก็คือวันเกิดของพระองค์ท่านนะคะ ก็คือวันที่ 28 กรกฎาคม พศ 2495 นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ เป็นพระราชโอรสพระองค์เดียวนะคะของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช หรือในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะ แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ก็คือง่ายๆนะคะ ก็คือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ หรือในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเรานะคะ ก็คือเป็นลูกของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็พระราชชนนีพันปีหลวงนั่นเองค่ะ ค่ะและ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็ได้ราชาภิเษกสมรสกับพลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์นะคะ โดย เป็นสมเด็จพระราชินีสุธิดาหรือพระราชินีของประเทศไทยนั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ พระราชประวัติของในหลวงรัชกาลที่ 10 เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
ไม้ประจำพระองค์ท่านเลยค่ะ ดอกนี้เขาเรียกว่าดอกรวงผึ้งนะคะ ตามครูมุ่ยสิคะ ดอกรวงผึ้ง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากดูและเด็กๆรู้ พระราชประวัติของท่านแล้ว เด็กๆกลับไปทำงานเนาะไปทำงานลงในสมุดแปลงร่างเลข10อาราบิกนะคะ ตามจินตนาการของเด็กนะคะ และให้เด็กๆวาดรูปดอก รวงผึ้งให้คุณครูมุ่ยด้วยนะคะ ในตรงที่เด็กแปลงร่างนะคะ ดอกไม้ประจำพระองค์ท่านนั่นเองนะคะ คุณครูมุ่ยรอติดตามชมผลงานนะคะ อย่าลืมพรุ่งนี้เป็นวันหยุด1วันนะคะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย